เอาอะไรก่อน
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าร้องเพลงก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
อ่ะละ
ไปนะ
อ่ะแล้ว
อย่าเพิ่งจ้าอย่าเพิ่งจ้า
ล่าสุดเอาละ
ล่าสุด ไม่ต้อง อ่า สุดยอด
อ่าโอเคไหม
no no
เอาไปนะ
อ่ะ ล่าสุดไปโชว์พลังเสียงมาค่ะพี่ตองเป็นไงบ้างคะไม่เคยเห็นแบบ part นี้มาก่อนเลย
เอาจริงๆแล้วสนุกมากครับสนุกมากแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าใครได้ติดตามในใน Instagram ผมหรือใน Facebook หรือ YouTube อะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าแบบเหมือนกับผมก็จะมีลงเล่นกีตาร์ร้องเพลงอยู่แล้วเป็นเหมือนเป็นงานอดิเรกเป็นแบบ เล่นเล่นเวลาแบบเรา ไม่ได้ซ้อมฟุตบอลอะไร
แต่อันนี้มันแบบออกหน้าจอแบบว่าลอง
ค่ะ
แต่หลายคนฮือฮาว่าแบบเฮ้ยเพราะเด้
รายการนะเออ
เซอร์ไพรส์เลยพี่
อเออเซอร์ไพรส์
เออ
เสียงดีนะคะ
อยู่
ขอบคุณครับก็ คืออย่างที่บอกว่าเป็นคนชอบร้องเพลงครับแต่ว่าโอเคแหละหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมนี้อะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ก็อ่าขอบคุณทางทางร้องข้ามกำแพงด้วยที่แบบเหมือนกับเอ่อเห็นเห็นเราตรงนี้แล้วก็เชิญเราไปออก
จริงๆติดต่อไปนี่แบบติดต่อง่ายเลยไหมคะแบบเขาติดต่อมาปุ๊บเราตัดสินใจรับเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นรายการที่ผมดูอยู่แล้วด้วยครับดูอยู่แล้วชอบดูอยู่แล้วแบบ คือมันเป็น entertain อะเนาะแล้วก็คือเหมือนเราก็ดูแล้วก็ก็เลยตัดสินใจไม่ยากที่จะไป
เรารู้ด้วยเราเรารู้ใช่ไหมคะว่าวันนั้นใครจะมาเป็นแบบว่าหน้ากำแพงของเรา
รู้สิ
แบบว่าเออรู้วันนี้คนนี้
รู้รู้รู้ใช่ครับรู้ก็คืออย่างอย่างคุณมาริยาก็เหมือนเราก็ติดตามเขาตอนที่เขาอ่าประกวด Miss Universe ใช่ไหมครับแล้วก็คือเราก็ชื่นชอบเขาในในการแบบเหมือนกับตอบคำถามอะไรเงี้ยผมมองว่าแบบเหมือนเขาเป็นคนที่ตอบคำถามแล้วมัน
ค่ะ
impact ต่อต่อสังคมวงกว้างอะไรเงี้ย
แต่วันนั้นเขาก็มีแซวเขาอะไรอย่างงี้ด้วยนะอยากให้มันดูเขินดูแบบ
อา <chuckles> ก็ก็เป็นสีสันในรายการ
สายตามันหลอกกันไม่ได้
มันมัน
จริงเหรอครับ
อะค่ะพี่ตอง
เออสายตาเราออกมากพี่น้อง
จริงเหรอตาผมเขหมดแล้วพี่ <laughs> ครับ
<laughs>
มันเป็นความรู้สึกนะตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ครับก็จริงๆอย่างที่บอกว่าแบบเหมือนกับเราก็ติดตามตอนเขาประกวด Miss Universe มาอะไรเงี้ยครับแล้วก็คืออ่าก็เป็นเหมือนถือว่าเป็น เอฟ ซี เขาอีกคนหนึ่งแล้วกัน
จริงๆหลังวันนั้นมันมีติดต่อกันนอกรอบแบบว่าขอ
ติด
contact อะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อไม่มีไม่มีครับไม่กล้าไม่กล้าครับเขา น่าจะอยู่คนละวงการกัน
อืมแต่เห็นเหมือนเราบอกว่าอยากร่วมงานกับเขาด้วย
อาถ้ามีโอกาสครับถ้ามีโอกาสเหมือนเขาก็ทำ charity บ่อย
ค่ะ
ครับผมเป็นการกุศลกับเด็กกับสังคมอะไรเงี้ยครับซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเหมือนเหมือนอ่าเราขึ้นมาอยู่ตรงจุดเนี้ยคือผมมองว่าการทำอะไรคืนสู่สังคมก็เป็นสิ่งที่ดี
แสดงว่ามาริยาชวนปุ๊บจะไปช่วยทันทีเลย
ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็ยินดีครับ ใช่
<chuckles>
เหมือนจะถามอะไร
มันมีโอกาสมันมีลุ้นไหมฮะกับในในโอกาสที่จะแบบพัฒนาไปกว่านี้แบบถ้าเจอกัน บุพเพในนอกรอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เอาจริงๆแล้วคือคือผมยังไม่ได้ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเท่าไรครับเพราะว่าเหมือนกับ
ค่ะ
เหมือนกับเราผมเพิ่งรู้จักเขาจริงๆวันนั้นเองใช่ครับผมแล้ว
วันนั้นอ๋อ
อ๋อ
ก็คือไม่ได้เขาก็ไม่ได้รู้จักผมขนาดนั้นด้วยครับผมแต่ว่า คือถ้าได้มีโอกาสร่วมงานกันถ้ารู้จักกันมากขึ้น ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับในในการร่วมงานกัน
แล้วเขาเขาเป็นสเปคเราไหมอ่ะถ้าถาม
แต่เขา
เขาเป็นคนที่สวยมากครับเขาเป็นคนที่สวยไม่งั้นเขาไม่ได้
ค่ะ
Miss Universe ขนาดนั้นหรอกครับใช่ไหม
เออ แล้วพอแล้วพอทราบไหมว่ากระแสอุ๊ยคนเขาแบบจีนเขาแบบ
คนจิ้นคนอะไรบอกว่าเหมาะสมกันในคอมเมนต์
เห็นเคมีบนบนนั้นน่ะมันแบบดีมาก
ด้วยผมว่าแบบเหมือนกับด้วยอ่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นด้วย
ค่ะ โดนคนแซว
ด้วยชุด อ่าชุดที่แบบเราแต่งคล้ายๆกันด้วยเงี้ยแบบเออวันนั้นเราก็ใส่ชุดดำไปเขาก็ใส่ชุดดำมาพอดีอะไรเงี้ยแสงสีตรงนั้นมันแมตช์กันพอดีอะไรเงี้ยก็
เออ ค่ะ เออ
ก็ทำให้คนแบบเหมือนกับ
ขนาดดารารับเชิญยังแซวเลยว่าเราเหมาะสมกันวันนั้น
อ๋อครับ
เขาก็ช่วยกันชง
<laughs>
เพื่อนแซวไหมพอไปออกรายการแล้วก็เจอแบบ
ใช่
moment อุ้ยคนจิ้นคนแซวคน ชงเยอะอะไรขนาดนั้น
ก็มีแซวบ้างครับก็มีแซวบ้างแต่ว่าคือเขาก็แค่แซวปกติแหละพี่ก็คงไม่ได้อะไรมากใช่ครับ
ค่ะ คุณไม่กล้าจีบเขาหรอ
โอ้โฮผมคือ ผมมองว่าตรงนี้แบบเหมือนกับก็ เราก็ทำหน้าที่ของเราทำงานของเราถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสเจอเขาก็ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้ร่วมงานกัน
ไม่ไม่ลองไม่รู้เด้อ
<laughs>
ก็ เพราะเหมือนเขาก็โสด
เออเขาโสดเด้อ
อ๋อ ครับผมก็
แล้ว
เอา
<chuckles>
เราอ่ะ
เอาจริง
แหม่ไปไม่ถูกเลย
แล้วเราโสดไหม
เอาจริงๆพี่ตองนะตอนนี้พี่ตองโสดไหม
อืม เอ่อก็
ก็มีคนคุยอยู่
มีคนคุย
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยผมตอนเนี้ยคือแบบมันมีหลายเรื่องที่ต้องคิดอะครับคือทั้งเรื่องทั้งเรื่องงาน
อ่า โอเค
หลายหลายเรื่องหลายเรื่องไม่ใช่หลายคนใช่
ตอบแบบดารามากเลยอะ
แทบจะไม่ใช่นัก
ไหมพี่ตอง
ไม่ใช่ๆๆโอเคแหละ
แทบจะไม่ใช่นักบอลแล้ว
<laughs>
เราโอเคเราทั้งเรื่องงานด้วยเรื่องแบบเหมือนตอนนี้เราก็อยากที่จะรักษาตัวเองให้มันให้มันหายเจ็บกลับมาเล่นบอลให้เต็มที่ก่อนแล้วก็คือเหมือนก็อยากดูแลแม่ให้ดีที่สุดด้วยเพราะว่าเหมือนกับเพิ่งเพิ่งเสียคุณพ่อไปอะไรเงี้ยครับก็ก็อยากจะใช้เวลาใช้อ่าช่วงเวลาอยู่กับแม่ดูแลแม่ให้มากๆครับผมแล้วก็แล้วก็คือตอนนี้เพิ่งจะไปอบรม
ค่ะ อ่าอ่าอ่า ครับ
license ของโคชมาด้วยเผื่อว่าในอนาคตอะเหมือนเหมือนพอหลังจากที่เราเล่นฟุตบอลเต็มที่แล้วเนี่ยพอมาถึงจุดหนึ่งเราก็อยากที่จะแบบเหมือนถ่ายทอดประสบการณ์ที่เราเคยมีมาทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศตอนไปเล่นที่เบลเยียมตอนไปเล่นที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับก็ก็อยากจะถ่ายทอดให้กับเด็กๆเยาวชนที่เขามีมีฝันที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อ่าแล้วอาการบาด
แล้วตกลงมาโสดไหมพี่
<laughs>
หรือมีคนคุยอ่ะหรือ
<laughs> ครับ
เออ
ว่ายังไง
คือเป็นธรรมดาที่ต้องมีคนมีเพื่อนคุยอา
เออ
เออ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ <laughs> ครับผมแต่ว่าก็ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบเหมือนกับเปิดใจอะไรขนาดนั้น
อ๋อตอนนี้ก็หลายเรื่องโฟกัสเนาะบาดเจ็บก็ต้องรักษาตัวด้วย
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
เออเป็น
แสดงว่าทุกคนมีมีสิทธิ์เท่ากันหมดนะตอนนี้
ครับ
เหงื่อแตกแล้วค่ะ
<laughs> ครับผม
อาการบาดเจ็บบ้างเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งแล้วก็คือก็ต้องคอยไปอัปเดตกับกับคุณหมอที่โรงพยาบาลครับแต่ว่าตอนนี้ก็แบบเหมือนกับเราก็พยายามรักษาสภาพตัวเองให้ดีที่สุดทำ rehab กับนักกายภาพอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือก็อยากจะกลับมาให้เร็วที่สุด
ตอนนี้เจ็บเจ็บอะไรอยู่บ้างครับ
ต้องการ
ตอนนี้มีเจ็บอ่าสะโพกครับ
สะโพก
ใช่ครับ
หนักหนักหนักไหม
ยังไม่ไม่รุนแรงถึงขั้นผ่าตัดใช่ไหม
อ่ามันมันทำไปเรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นของ rehab
อ๋อ
ตองคะเมื่อกี้เหมือนแบบ วางแผนจะเป็นโค้ชนี่คือเราตั้งใจจะเล่นบอลถึงอายุประมาณเท่าไหร่ที่แบบเราบอกว่าเออเต็มที่แล้วของเราจริง
จริง ๆ แล้วอะ ผมมองว่าในตำแหน่งผู้รักษาประตูแบบผม อย่างเงี้ย มัน มันยังไปได้ถึงแบบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย เท่าที่ผมคิดอะนะครับ แต่ว่าคือโอเคแหละ เรา ตอนนี้เรายังไม่ถึงตรงนั้นอะ เรายัง สามสิบ ต้น ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แค่อยากจะ ถ้ามีเวลาช่วงไหนก็ ก็แค่ไป อ่า อ อ่า เรียน เรียนรู้เพิ่มเติมในด้านของ License โคช
ค่ะ
ครับผม เพื่อที่จะเอามาต่อยอดในอนาคต ซึ่ง ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่า ผมก็อยากที่จะเดินใน ในเส้นทางของโคช
ค่ะเด็กไทยรออยู่นะคะ
ยินดีครับ ก็อย่างที่บอกว่าเหมือนกับเรามีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลมาทั้งในประเทศและต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือด้วยความที่แบบผมอยากที่จะถ่ายทอดให้กับเด็ก ๆ ด้วย แล้วก็ ก็อยากจะ จะสนับสนุนเขาให้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
คุณตอง
ครับ
ครับ